มาแล้วจ้าสำหรับลูกค้าที่บอกว่าคุณการจัดโปรให้หน่อยพี่อยากผ่อนหมื่นต้นๆ ต้องบอกเลยว่าวันนี้การมาจัดให้แล้วนะ 4 คันนี้ราคาเดียวเลย 659,000 บาทการเปิดเลยอะวันนี้นะคะ ราคานี้ลูกค้าได้ขับ Ford Everest Mitsubishi Pajero แล้วก็ Honda HR-V ปีใหม่เลย ถึงได้บอกว่าวันนี้นะคะ ใครที่กำลังหาอยู่ฟังคลิปนี้ให้ดีนะคะ จัดโปรราคาพิเศษ ไมล์น้อยหลักหมื่นแล้วก็นะคะ เอาตัวท็อปสุดในของแต่ละรุ่นมาประชันกันเลย อยากทราบไหมคะว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างอ่ะคร่าวๆเลย อย่างคันสีแดงเนี่ยนะคะ เป็นรุ่น 3.2 Titanium Plus ข้อดีก็คือ โอ้โห ขับสนุกขับมันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีซันรูฟระบบไฟฟ้าทั้งคัน ได้สีดำละอ๋อได้สีแดงหลังคาดำ Black Top ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยเกือบ 50,000นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันสีแดงนะ ตัวท็อปสุดขับ 4 ปาเจโร่นี่เลยเทาดำนะคะ ใครอยากได้สีสวยขนาดนี้ และยังได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ ไมล์น้อยเพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นตัวท็อปขับ 4 เลยนะลูกค้า 2 คันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะคะ 2016 ตัวท็อปสุดขับ 4 การหนึ่งได้บอกว่าปาเจโร่นะคะ พอเป็นตัวท็อปสุดขับ 4 นะ บอกเลยว่ามีระบบกล้องรอบคันด้วย และที่สำคัญนะ ไมล์น้อยทั้งคู่ คันสีขาว ไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้น สีเทาดำไมล์80,000 อย่างที่บอกวันนี้การเอารถไมล์น้อย โอ้โห ยิ่งตัว HRV ไม่อยากจะพูดเลยลูกค้า ไมล์น้อยเข้าไปอีก เพราะ Honda HRV คันนี้ ไมล์เพียง 30,000 โลเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิด ไมล์30,000 โลนะคะ สีขาวตัวท็อปสุด RS มีซันรูฟนั่นเอง บอกเลยว่าคันนี้นะคะ แต่งมา โอ้โห ก็เกือบเกือบ4-5 หมื่นเหมือนกันนะ และบอกเลยนะคะว่าทุกคันของการเนี่ย 4 คันอย่างที่การบอก 4 คันนี้ราคาเดียวเลย 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคาดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ยิ่งผ่อนยิ่งถูกนะทั้ง 4 คันนี้การบอกนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทของจริง ไม่อยากใช้เงินก็ไม่ต้องใช้นะลูกค้าเพราะว่าทั้ง 4 คันนี้ราคาเดียว แล้วก็ผ่อนถูกมากผ่อนเพียงแค่ 11,000 บาทเท่านั้นสูงสุดได้ 7 ปีเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จะซื้อสดนะคะร้านการไม่บวกแวต7%ฟรีค่าโอนกันมาอีกบอกเลยว่าดีทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากได้โอ้โหง่ายมากนะคะ ลูกค้าทักทุกช่องทางมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น inbox นะคะ Facebook YouTube Line TikTok ได้เลยทุกช่องทางบอกเลยต้องรีบต้องไวนะ เพราะว่า 4 คันนี้ราคาดีอ้าวลูกค้านึกถึงสิคะ 659,000 เนี่ย ลูกค้าไม่ต้องไปขับรถเล็กแล้วนะ ไม่ต้องไปขับยาริสนะคะ ไม่ต้องไปขับแบบโอ้โหรถที่แบบว่า7 8 6 7แสนใช่ไหมแต่วันนี้ลูกค้าได้ขับรถ segment ใหญ่นะคะ เป็น SUV PPV ที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วก็ใหญ่ขึ้น สมรรถนะดี ช่วงล่างดี ความปลอดภัยดีนะคะ นั่งได้ทั้งครอบครัวทั้งลูกนะทั้งคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายบอกเลยว่ามันครบจบในรถคันนี้เลยนะคะ 4 คันนี้อยากดูหรือยังว่าคันไหนสภาพเป็นยังไงสวยแค่ไหน ไปดูกันเลย เปิดมาคันแรกก็สุดว้าวกันแล้วกับ Ford Everest 3.2 นะ ที่ทุกคนตามหากันอย่างแบบเยอะมากๆนะคะ พอรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าใครที่สายออฟโรดนะคะ ชอบเที่ยวตามป่าตามเขานะคะ ชอบแบบว่าต้องใช้ขับ 4 นะคะ อยู่ทางใต้หรืออยู่ทางเหนือนะ บอกเลยว่า 3.2 ตอบโจทย์แน่นอน และคันนี้ลูกค้าไมล์น้อยมาก 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ น้อยสุดในตลาดของจริง แล้วก็ได้ของแต่งมูลค่ากว่า 50,000 บาทนั่นเอง แต่งอะไรบ้างนี่เข้ามาดูเลยอย่างคันนี้นะคะจะแต่งทั้งหมดเลยกระจังหน้านะ ใส่คำว่า Everest แล้วก็ wrap ในส่วนของกันชนหน้ากันชนหลัง และใส่ชุดครอบไฟทั้งหมดเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้มีการ wrap หลังคา black top มาให้แล้วจ้า นะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ มันทำให้สีแดงเนี่ยดูเด่นดูเด้งขึ้นมาเลยนะทำให้ดูแบบว่าสุดเท่อย่างแท้จริงและการบอกเลยนะคะว่าตัวแม็กนะคะสวยมากอันนี้เป็นแม็กเดิมเลยนะ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะ และยางปี 2023 กันเลยนะ มาดูข้างในไหม นี่การให้ดูข้างในกันเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใครกำลังมองหานะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ราคาดี ลูกค้ารู้ไหมว่ารุ่นนี้เนี่ยตอนเป็นตัวป้ายแดงเนี่ย เขาราคา 1.8 ล้านนะ นี่วันนี้เราเอารถที่มูลค่า คือแพงมากนะคะ มาจัดโปรแล้วราคาลงมาเยอะมากนะอ่ะการให้ดูไมล์เลย ไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์จริงนะคะ เพราะว่ามีการันตีทุกอย่างให้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 60,000 โลจ้า ไมล์น้อยมากลูกค้าไมล์แท้จริงด้วยนะคะ ไมล์แบบว่าโอ้โหน้อยจริงแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ กำลังหาอยู่นะ ขอย้ำว่า 3.2 นะทำไมถึงย้ำเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่หายากนะคะ แล้ววันนี้การมาขายราคาเนี้ยตกใจไหมล่ะลูกค้า พวงมาลัย multifunction นะ แล้วต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่าเป็นรุ่นที่ minor change แล้วนะคะนี่ มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลนนะคะ คือ Ford Everest อ่ะเขาจะ minor change ในปี 2017 นะคะ แล้วหน้าจอนะคะนี่สามารถฟังเพลงได้เลยนะคะ กด Climate ก็คือแอร์นั่นเอง เราสามารถปรับแอร์ข้างหน้าข้างหลังตรงนี้ได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้ถ้าแอร์เราก็กดตรงนี้ได้อีก 1 จุดนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีเกียร์ออโต้นี่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ และคันนี้พอเป็นภายนอกสีแดงเนี่ย มันจะได้ภายในสีเขาเรียกว่าสีเบจหรือสีครีมโอ้โหเบาะแบบ อันนี้เบาะเดิมจากป้ายแดงนะลูกค้าเบาะใหม่มาก ใหม่จริง ได้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันดีกว่านะคะ คู่หน้าคู่หลังนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นั่นเองนะคะ นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เป็นรถเกรด A5 ดาวอย่างแน่นอนนะคะ สวยมากเนอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนี่ Book Service นั่นเองนะคะ คือรถอะถึงได้บอกว่า เฮ้ย นี่ นะคะ ดูแลนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกเอ้ยคุณการคันนี้เนี่ยอยากได้มี warranty อะไร warranty หลังการขายนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลด้วย คือครบแล้วเนาะลูกค้า บอกแล้วว่าซื้อรถร้านไลออนคาร์รถสวยไมล์น้อย การันตีหลังการขายนะคะ แล้วก็มีประกันในส่วนของตัวโครงสร้างให้ บอกเลยว่าจบครบที่ร้านเรานั่นเองนะคะ และพอเป็นตัวท็อปสุดมีอะไรซันรูฟนั่นเองจ้า นี่การให้ดูเลย แล้วเวลาเราเปิดนะคะ ม่านก็จะเป็นม่านไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นซันรูฟไฟฟ้านั่นเองนะ นี่สวยโนลูกค้า คือบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถที่มีซันรูฟให้ลูกนะคะ ให้ครอบครัวแล้วราคาไม่ได้สูงอะ่ะ การมองว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ และแถวที่ 2 นี่การให้แบบว่ากล้องเปิดให้ดูเลยนะ แถวที่ 2 โอ้โห ใหม่เข้าไปอีก คือสภาพแบบกริบมากอะนะคะ สภาพคือใหม่จริงนะคะ และได้พรมเข้ารูปรอบคันด้วยจ้านะคะ Ford Everest ขึ้นง่ายนะคะ นั่งได้ทั้ง 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะ สวยเนอะคือสภาพคันนี้การบอกคำเดียวเลยว่าใหม่มากไม่มีตำหนิเลยนะ สภาพคือดีเลิศมากโอ้คือปกติอะรุ่นนี้นะคะ ปี 2017อะถ้าลูกค้าเห็นที่อื่นเนี่ย เอาจริงๆไมล์เนี่ยมันจะไปแบบว่า โหแสนกว่า200,000แล้วนะรถปีเนี้ย แต่คันนี้ไมล์60,000อะแล้วสีสวยออปชั่นดีอะมันน่าใช้มากลูกค้า แล้วที่การบอกพอเป็นตัวท็อปสุดนะคะ มีซันรูฟระบบไฟฟ้าทั้งคันฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนี่เดี๋ยวการปรับให้ดู เบาะปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าถึงได้บอกว่ามันน่าใช้แล้วก็สวยสมแบบราคามากในราคาป้ายแดง 1.8 ล้านนะ แล้วก็นี่การให้พรมเข้ารูปรอบคันด้วย อันนี้ของใหม่นะ ตัดใส่ให้เลยนี่เครื่องมือ อุปกรณ์ครบนะคะ วันนี้ถึงได้บอกว่าเราเอารถสวยนะคะ อย่างที่การบอกลูกค้าทุกคลิป เวลาเอามาจัดโปรการเอารถสวยไมล์น้อย รุ่นท็อปมาจัดนะ ไม่ได้เอารถเน่าๆมาจัดนะ บอกเลยว่ารถเน่าที่ร้านเราไม่มีเพราะอะไร นี่จ้า พอรถที่ร้านเราได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One2Car บอกแล้วว่าเป็นรถเกรด A 5 ดาวทุกคันนั่นเองนะคะ รถสวยมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าได้รับรถดีกลับบ้านอย่างแน่นอนนะ นี่เดี๋ยวการให้กล้องวนไปทางนู้นให้ลูกค้าดูรอบๆเลยว่า สิ่งที่จะได้เนี่ยได้รถใหม่60,000เนี่ยแล้วสภาพเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะไมล์น้อยขนาดนี้สภาพจะสวยขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะอ๋อ Ford Everest นะคะ ฝากระโปรงเปิดง่ายเพราะเขาเป็นโช้คนั่นเองนะคะ นี่ให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยไล่ไปเลยค่ะสำหรับรถสวย คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 3.2 นั่นเองนะคะ ขับสนุกนะเที่ยวได้ทั่วประเทศบอกเลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้เลย เพราะว่ามีขับ4นั่นเองนะคะ และชุดแต่งจัดเต็มรอบคัน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่สิ่งที่แต้มป้ายแดงยังอยู่ทุกจุดอะลูกค้าคิดดูดิรถปี 2017 นะ ถึงได้บอกว่ามันดูแลมาดีมากนะคะ การถึงได้บอกว่าใครที่กำลังมองหานะคะ Ford Everest ตัวท็อปที่สุดในรุ่นในราคาเพียงแค่ 659,000 บาทอะทำไมจะไม่จัดล่ะลูกค้ามันหายไปล้านกว่าบาทแล้วนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 11,000 บาทเท่านั้นผ่อนถูกมากนะคะ ซื้อสดไม่บวกแวต 7%แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะสำหรับง่ายๆเลย ลูกค้าบอกทำพี่จะซื้อได้ไหมน้องการเงินเดือนอยู่ 20,000 มาจ้ะมาเลย เงินเดือน 20,000 ซื้อคนเดียวได้เลยนะ หรือเจ้าของกิจการนะคะ จดทะเบียนไม่จดทะเบียนได้ทั้งหมดนะ บอกเลยนะว่าซื้อได้ทุกท่านค้าขายออนไลน์ก็ซื้อได้นะคะ หรือจะเป็นผู้รับเหมานะผู้รับเหมามีสัญญาจดทะเบียนบริษัทก็ได้ ถึงได้บอกว่ารถเนี่ยสามารถซื้อได้เกือบทุกท่าน เพราะว่าเขาราคาถูกราคาดีแล้วก็ผ่อนถูกมาก ลูกค้าคิดดูดิ ลูกค้าได้ขับ Ford Everest อะแต่ผ่อนเพียงแค่ 10,000 ถึงพันเองอะคือในบ้านหลังนึงอะเราช่วยกันผ่อน 2 คน 3 คนยังได้เลยนะอ๋อ มีคุณแม่มีลูก2คนนี่คนละเท่าไหร่คนละ 6,000 คนละ 5,500 ก็ผ่อนคันนี้แล้วอะถึงได้บอกไงคะว่ามันผ่อนได้นั่นเองนะบอกเลยว่าคันนี้ใครกำลังหาอยู่ต้องรีบเลยเพราะไมล์เพียงแค่ 60,000 เท่านั้น2คันนี้สวยสุดในตลาดอย่างแน่นอนจ้า เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ 2.4 GT Premium อันนี้จะเป็น Mitsubishi Pajero นะลูกค้าตัวท็อปสุดนั่นเองขับ 4 เลยนะวันนี้นะคะในปี 2016 บอกเลยว่าที่การบอก 4 คันราคาเดียวและ 2 คันนี้ปกติการขายอยู่ 699 นะวันนี้การลดทันที 40,000 บาทเหลือเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นถึงได้บอกว่า 2 คันนี้น่าจับน่าจองอย่างแท้จริงนะเพราะอะไรเพราะว่าสีเทาเนี่ย ไมล์ 80,000 สีขาวไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นถึงได้บอกว่าแต่ละคันนะคะไมล์น้อยๆทั้งนั้นลูกค้าอยากดูแล้วใช่ไหมคะมาเลยค่ะการให้ดูคันเทาดำก่อนดีกว่าคันนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำไมล์ 80,000 โลนะคะนี่ได้ทะเบียนสวยด้วยแล้วก็ชุดแต่งรอบคันนั่นเองนะคะอย่างคันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นปี 2016 แท้ๆเลยนะคะแล้วในส่วนของตัวท็อปนะคะก็จะเป็นยางแม็ก two-tone นั่นเองนะคะลูกค้าแล้วก็จะมีระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะคะพอเป็นตัวท็อปสุดขับ 4 ปกติปี 2016 เนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นจะไม่มีกล้องรอบคันนะนี่เข้ามาเลยคันนี้นะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันแล้วด้วยสวยมากลูกค้าและเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เชื่อว่าไมล์น้อยอ่ะให้ดูไมล์เลยนะคะไมล์ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยจริงนะคะและพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะมี Cruise Control แล้วด้วยเกียร์ Paddle Shift นะคะถึงได้บอกว่าออปชันของ Pajero ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะเป็นอันดับต้นๆเลยอ๋อและนี่หน้าจอนะคะมี Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเองแล้วก็จะมีระบบกล้องรอบคันนั่นเองนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดแล้วนะมีจอหน้าจอเพดานแล้วก็แอร์นะคะจะเป็นแยกซ้ายขวาข้างหน้าแล้วก็แยกหลังนะคะนี่เกียร์โอ้โหสวยเนอะมันคือคำว่า Pajero สปอร์ตอะเนาะลูกค้าเกียร์ก็จะทรงสปอร์ตและนี่จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วยนี่ลูกค้าดูเลย เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยคุณการรถใหม่ 80,000 เนี่ยสวยจริงเหรอนี่จ้ะ นี่ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเป็นรถเกรด A 5 ดาวแน่นอน แล้วก็เป็นสีเดิมเกือบทุกชิ้นด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยสมมงอย่างแท้จริงนะคะ และการจะมีwarranty หลังการขายประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลกันไปเลยจ้านะคะ และนี่เลยคู่มือปาเจโร่นะคะ หน้าจอต่างๆ และปาเจโร่เนี่ยคู่มือกับ book service เขาอันเดียวกันนะคะ ลูกค้า ถึงได้บอกว่าใครแบบว่ากำลังมองหานะคะปาเจโร่อยู่ นี่สวยๆ นี่เห็นไหมคะ มีwarranty นะคะนี่ เข้าศูนย์นะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ถึงได้บอกว่าแต่ละคันของเรานะคะรถสวยสมราคาจริงๆนะคะ คือแล้วราคาดีมากอะ่ะ การต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่า ถ้าเทียบกับป้ายแดงอะ่ะ รุ่นเนี้ยก็คือ หู1.5 ล้านนะ ตอนนั้นอะ1.5 ล้าน 5 1,599,000หรือไงนี่แหละ หรือเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ1,599,000นะคะ ก็คือตัวท็อปสุดขับ 4 เพราะว่าปี 16 เนี่ยยังไม่มี Elite Edition นะคะ แล้วก็สามารถใส่แผ่น นี่คือเขาเรียกว่าจอหลังเนี่ยสามารถใส่แผ่นเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วให้ดูเบาะ นี่ใหม่มากลูกค้าและข้อดีของปาเจโร่นี่เลยจ้า สามารถนี่ง้างเปิด ไว้ชากาแฟได้เลยโอ้เนี่ยการถึงได้บอกว่า เบาะอะไรทุกอย่างอ่ะใหม่มากนะคะ ถึงได้บอกใครกำลังหาปาเจโร่แล้วปาเจโร่ใช้ดีมาก ไม่จุกจิกเลยเนาะคือเขาเรียกว่าไงคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ดีสมรรถนะดีนะคะ เครื่องยนต์นุ่มช่วงล่างดีนะคะออปชั่นเยอะนะก็ต้องปาเจโร่เลยนะคะ แล้วเขาดีไซน์แบบสวยมากนะคะ รุ่นนี้เนี่ย All New รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมที่สุดแล้วนะคะ นี่ได้พรมเข้ารูปรอบคันด้วยจ้า นี่ทะเบียนสวยมากเนอะลูกค้าอ่ะวนให้ลูกค้าหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวการจะเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยเนาะจะได้ครบกันเลยว่า เอ๊ะ มันสวยจริงหรือเปล่านะคะไมล์80,000เนี่ยจะสวยทั้งภายในภายนอกและห้องเครื่องหรือเปล่า ก็ต้องสวยจริงสิคะลูกค้า นี่อ๋อเขาติดตั้งโช้คมาแล้วด้วยนะ นี่เลยนะคะ ติดตั้งโช้คมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นะคะนี่ ให้ลูกค้าดูเลยนะคะว่าคันของเราเนี่ยคือแต่ละคันเนี่ยได้รับการตรวจสภาพแล้วเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะปาเจโร่คันนี้คือ สวยมากลูกค้าไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สีเทาดำนะคะ ชุดแต่งรอบคันแล้วก็ทะเบียนสวยด้วย คันนี้สมราคามาก ส่วนลด 40,000 บาทเหลือเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้น กับคันนี้ด้วยสีขาวนะคะ ราคาเดียวกันไปเลยจ้านะคะ ราคาเดียวกันเลยเพราะปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ และได้สีขาวด้วยอ่ะเข้ามาดูเลย นี่นะคะ สวยคันนี้ก็สวยเฮ้ยทะเบียนคล้ายๆกันเลยเนาะ นี่พอเป็นปีเดียวกันด้วยนะคะ แล้วลูกค้าดูเลยไฟ daylight พอเราสตาร์ทจะมีไฟ daylight ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็นะตัวแม็ก two-tone เหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวท็อปขับ 4 นั่นเอง ระบบกล้องรอบคันมาแล้วและคันนี้นะคะ ภาษีพรบปี 69 แล้วด้วยนะคะ มาดูข้างในกันเลยนี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ พอเป็นรถไมล์น้อยเนี่ยภายในนะคะ โอ้โห สวยแน่นอนนะคะ สวยเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นไมล์น้อยมากนะคะ ปี 2016 นะลูกค้าแต่ไมล์แค่นี้เองอะ่ะ คือ Cruise Control Adaptive Cruise Control ไม่ใช่ Cruise Control Gear Paddle Shift นะคะ มาครบแล้วนั่นเองเนาะนี่ แล้วก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วด้วยนี่เอกสาร ตรวจสภาพจาก Inspection One ทุกคันถึงได้บอกว่าการตรวจให้ทุกคันนะ คู่มือมีครบนะลูกค้านี่คู่มือ book service ถึงได้บอกว่าทุกคันของเราเนี่ยนี่เห็นไหมที่เขาเข้ามาครบทุกคันนะมี book service ครบมากนะ นี่ไม่ต้องห่วงรถเรารถสวยนะ แล้วก็ Air Digital Gear Auto ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ครบทุกอย่างเนาะได้สีขาวด้วยภายในสวยภายในใหม่นะ แต่คันนี้นะคะจะได้พรมเข้ารูปสีครีมดำนั่นเอง อุ้ยสวยเนาะสีดำแดงก็สวย สีนี้ก็สวยเนาะแล้วก็เบาะเบอร์อะไรคือใหม่กิ๊บเลยนะ คือถึงได้บอกลูกค้าว่า แต่ละคันอะเราคัดสรรมาให้แล้วนะคะ เลือกมาให้แล้วว่ารถเนี่ยมันสวยจริงนะคะ แล้วก็สภาพดีจริงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยคุณการจะได้รถสวยไหมสภาพแบบไหนพี่กังวลจังเลย ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คคือไม่มีไขแน่นอนนะคะนี่วนให้ลูกค้าดูเลยเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดบอกโหพี่หาอยู่ อยากได้จริงๆ นี่ปาเจโร่ไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆ นี่ ไม่เจอเลยมีแต่แสนสองแสนไม่แบบว่า2-3แสนทั้งนั้น แต่วันนี้นี่ไม่แบบว่าน้อยมากมาให้ลูกค้าดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ เครื่องยนต์อย่างที่การบอกเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะลูกค้า 2.4 ประหยัดมากนะ เครื่องยนต์ 2.4 เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จะเป็นตัวขับ 4 อย่างที่บอกคือออปชั่นนะคะ พวกอ้อแล้วก็มีระบบเตือนจุดอับสายตาด้วยนะลูกค้า ครบมากนี่ ดูตรงนี้เลย RH อะไรยังอยู่นะคะ นี่ RH L นะคะ นี่ LH ต้องยังอยู่นะ ถ้าขาวโพลนๆนี้ก็ไม่ได้นะลูกค้า เวลาปิดง่ายมากเนาะ ถึงได้บอกว่า วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ 4 คันนี้ที่การเอามาโชว์เลยนะคะ ราคาเดียวนะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดในตารางไม่ว่าจะ Ford Everest 3.2 ขับ 4 ปี 2017 ตัว Minor Change แล้ว ก็ท็อปที่สุดในรุ่นเหมือนกัน แล้วก็ Mitsubishi Pajero นะคะ 2.4 GT Premium ปี 2016 ขับ 4 ก็ตัวท็อปที่สุด หรือจะเป็น Honda HR-V 1.8 RS มีซันรูฟก็ถึงได้บอกว่า 4 คันนี้รวมตัวตัวท็อปราคาเดียวเลย 659,000 บาทเท่านั้นลูกค้า ราคาดีงามถูกมากนะคะ การขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดไม่บวกแวต 7%นะคะ ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์ผ่อนถูกมากลูกค้าฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 11,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่ง สำหรับลูกค้าที่บอกว่าอยากจะเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองนะคะ ติดกับโลตัสไทรน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะลูกค้าว่าไลออนคาร์รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ หรือลูกค้าบอกคุณการ พี่ไม่สะดวกมาเลยอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกเลยไม่ใช่ปัญหาค่ะ ลูกค้าสามารถซื้อได้เลย inbox เข้ามาได้เลย หรือจะโทรมาได้เลยนะคะ Facebook YouTube Line TikTok ทุกช่องทางได้เลย การนะคะจะมีน้องเซลล์ที่ได้รับการอบรมนะคะ การ train มาอย่างดีนะคะ บอกเลยว่าจะช่วยลูกค้าในการช่วยดูรถ คุยเรื่องเอกสาร คุยกับไฟแนนซ์เตรียมเอกสาร และน้องจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน บอกเลยว่าพอไฟแนนซ์อนุมัติ เรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้านเลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ บอกเลยว่าซื้อรถกับเราฟรีเท่านั้นนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ ทั้ง 4 คันนี้ก่อนที่การจะปล่อยรถสู่ถึงมือลูกค้า การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงกลับบ้านไปอย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะคะ การรีวิวทั้ง 4 คันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืม 4 คันนี้ บอกเลยว่าราคาดีตัวท็อปไมล์น้อยหลักหมื่น มาให้ลูกค้าได้จับได้จองแล้ว อย่าลืมนะคะ แล้ววันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ